ทุกคน ต้องมีลมหายใจ ลมหายใจยังชีวิตยังประโยชน์ให้กับ ชีวิตของคน ให้มีชีวิตอยู่ แต่ประโยชน์สำหรับ การมีสติ อยู่กับลมหายใจเนี่ยยิ่ง เกิดประโยชน์ เป็นประโยชน์ที่ทำให้ เราทั้งหลายเนี่ยมีจิตที่ เบาขึ้น อาจจะยังไม่พูดถึงว่ามีจิตที่สงบนะเพราะว่า จิตที่สงบเนี่ยจะเป็น ที่หลังจาก ฝึกฝนไป นานพอสมควรจิตจึงจะตั้ง เรียกว่าเป็นสมาธิ ส่วนที่เราได้เนี่ย แม้กระทั่งเราสวดมนต์ หรือว่าเรา อยู่กับลมหายใจชั่วขณะ ความสงบของจิตในระดับหนึ่งก็เกิดขึ้น และก็มาพร้อมกับความเบาของใจ ความเบาของใจความอ่อนนุ่มของใจความ ราบรื่นคล่องแคล่วของใจด้วย นี่คือประโยชน์ที่เราได้ในเบื้องต้น แล้วก็เป็น ประโยชน์ที่ทำให้จิตของเราเนี่ยมีองค์ประกอบ ในส่วนที่เป็นกุศล จิตที่เป็นกุศลนั้นนะมีองค์ประกอบ หลายๆอย่าง แต่ส่วนที่จะทำให้เกิด จิตที่เป็นกุศลส่วนหนึ่งก็มาจากส่วนนี้แหละ ก็เป็นองค์ประกอบที่ ต้องมีความสงบต้องมีความเบา ต้องมีความนุ่มนวลอ่อนนุ่ม แล้วก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีก แต่ส่วนที่เราได้ ในเบื้องต้นที่เราเข้ามา สวดมนต์ภาวนา อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ก็คือศรัทธา การผูกศรัทธาไว้ ในบวรพระพุทธศาสนาเป็นส่วนที่สำคัญ การผูกศรัทธาก็ไม่ใช่เป็น ศรัทธาที่เลื่อนลอยแต่ต้องเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นศรัทธาที่ ได้สัมผัสถึงความ ที่มีประโยชน์ของธรรมะ เป็นประโยชน์ที่หลังจากที่เราได้ปฏิบัติแล้ว ซึ่งการสวดมนต์ ไหว้พระเจริญภาวนานี่ก็เป็นองค์รวม ส่วนหนึ่งของ ของธรรมะที่จะทำให้เราได้ประโยชน์ เหมาะสำหรับ บุคคลผู้มีเวลาน้อยมีโอกาสน้อย เพื่อผูกเชื่อมโยงกันไว้ แล้วก็มีโอกาสก็จะได้พัฒนา ความรู้หรือว่าได้ปฏิบัติเพิ่มเติม ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะเราทุกคนนั้นนะ ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ ความทุกข์ทั้งนั้น ความทุกข์นี้รวมถึงความวิตกกังวล ความขุ่นเคืองใจความไม่สบายใจ ก็เป็น ความทุกข์ทั้งนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถพ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ ก็โดยการที่เราเข้าใจ ดังนั้นการ ที่ท่านทั้งหลายมา ร่วมกันในการทำวัดสวดมนต์ เป็นจำนวนมากเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ประโยชน์ แล้วก็ยังทำให้ สถานที่ ก็คืออาคารวิปัสสนา หรือว่าวัดชนาเนี่ยได้ สว่างไสว อบอวลไปด้วยธรรมะ ก็ท่านทั้งหลายก็มีส่วนร่วมช่วยกัน ขอขอให้ท่านทั้งหลาย อยู่ในความสงบต่อไป